เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับนานมาแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย อ๋อ เงินที่ต้องหา 20 ถุง รวบรวมและใช้อัครดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อน ควบคุมตัวละครด้วยการควบคุมเพื่อเดินหรือมอง อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อนี่คือการหัน ทางซ้ายทางขวาคือการหัน ตรงนี้ก็จะมีจุดเดิน โอ้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมแนวสยองขวัญนะครับ ชื่อเกมว่า The Eyes นะครับผมเกมนี้ชื่อว่า The Eyes ครับเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เหมือนเขาว่าจะให้เรานั้นมาขโมยถุงเงิน 20 ถุงนะครับผม แต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าข้างนอกนั้นมีผีปีศาจอยู่นะครับโหซึ่งมันน่ากลัวมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรมา เหมือนว่าตรงนี้เขาให้เรากดจุ๊บอ๋อกดเปิดเก๊ะ เปิดเก๊ะแล้วไงต่อตรงนี้เปิดต่อเราเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยลองเปิดตรงนี้จุ๊บโอ้โหถุงเงิน2ถุง เปิดเพื่อเนื้อเรื่องให้ในสมุดบันทึก เอ๊ะสมุดบันทึกก่อนลองเปิดอ่านดูสิสถานที่นี้มันแย่จริงๆสถานที่นี้มันดูแปลกมากฉันรู้สึกว่าไม่ได้มีฉันคนเดียวในนี้ อ๋อเราสามารถเปิดอ่านได้เป็นสมุดบันทึกอย่างนี้ก็ดีเลยเฮ้ยตรงนี้เรากดจุ๊บชื่อลำลึกการมามากมายคืออะไรเหรอชื่อคนลึกลับมากมาย คนพวกนี้ทำอะไรกันที่นี่หนังสือต้องคำสาปพิธีกรรม สังเวียนชีพดูเป็นลางไม่ดีเลย เฮ้ย มันดูหลอนนะผมขอเปิดเสียงเยอะๆเลยเราเปิดประตูดูนี่แน่เอ้ยนี่มันตรวจดูตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนโอ้ยปีศาจเหรอเอาฟะขนลุกเลยเนี่ยไหนลองเปิดสินี่แน่ตรวจดูแผนที่เพื่อสำรวจพื้นที่อ๋ออันนี้คือพื้นที่ที่นี่สินะเหมือนว่าเราจะอยู่ฝั่งนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะเหรอหรือเป็นโต๊ะรับแขกใช่ปะเออโต๊ะรับแขกฮะจะเปิดแกเอ้ยนี่คืออะไรหมายเลข1 เอ้ยแป๊บนึง อ๋อ พอเรากดรูปโลกจำลอง รูปโลกจำลองอันเก่า ฉันอยากอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ที่นี่ในตอนนี้ เฮ้ย คืออะไรอะ เราเปิดเกมครับเพื่อหาเงิน โอ้โห นี่โอ้โห ไปกดฟะตกใจเลย เปิดดูฟรีในนี้ไม่มีอะไรนะครับ ป่ะ เปิดต่อ ตรงนี้ล่ะ อุ้ย นี่ไง อัคระดวงตา แล้วมีเกะเปิด ถุงเงิน2ถุง สุดยอด ตรงนี้เป็นห้องอาหาร อ๋อ ห้องอาหาร ห้องอาหารทำไมมีขยะเยอะอย่างเงี้ย สงสัยไม่มีใครดูแลมานาน นี่บ้านคนรวยนะเนี่ย เอ๊ะ ตรงนี้มันก็ข้ามได้ แล้วประตูอาคารต้องอุ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันของมันสั่นนะ เฮ้ย ไหนเราลองเปิดดูอัคระดวงตาสิ โอ้โห คุณไม่เคยกลับมา คุณเคยสัญญาไว้ นั่นอะไรเนี่ย มันคือเสียงใคร หมายความว่าไง เจ้านี่เหรอคือปีศาจ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง มีที่อยู่ติดไว้ นี่มันอะไรกัน นี่มันที่อยู่ของฉันนี่ ฮะ เฮ้ย เอาขนลุกเลยเนี่ย เก็บอัคระดวงตา แล้วก็ไปห้องนี้ก่อนครับ อู้ เหมือนว่าห้องนี้มันเป็นห้องรับแขก ห้องนอนแท้ห้องนี้ อ่ะ เปิดเก๊ะไม่มี โอเค รับอัคระดวงตา เปิดเก๊ะ อ่าฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย กระสือ เดี๋ยวก่อน พี่กระสือ โอเคนะฮะ ผมจะบอกทุกคนให้ฟังนะครับ ถ้าแสงสว่างมีอะไรหรือว่าเกิดปฏิกิริยาอะไร นั่นแหละ ปีศาจนั้นอยู่แถวแถวใกล้ๆเราครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ทั้งเสียงทีวี เสียงไฟกระพริบกระพริบ อันนี้คือแปลว่าหรือเสียงหายใจของเราคือมันแปลว่า ปีศาจนั้นอยู่ใกล้ๆเรานะครับ โห จุ๊บ โอเค เราได้ถุงเงินมาเพิ่ม ได้เก็บได้7อันแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ คุกกี้ช็อกโกแลต ชิป ใครบางคนอาจมีปัญหาในการนอนหลับและการกินของว่างตอนกลางคืน ฉันนึกได้ว่าทำไม ช็อกโกแลตเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ ยังไม่สามารถออกไปได้ ต้องการถุงเงิน20โอ้โห ต้องเอาถุงเงิน20เลยเหรอ นี่คือ อุ๊ยอุ๊ย ว้าย เดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ตกใจ โอ้ โอ้โห ตอนนี้มันไปข้างบนครับ โอเคไม่เป็นไร ผมขอไปข้างล่าง เพราะว่ามันจะมีอยู่3ชั้น ชั้นนี้แล้วก็มีชั้นใต้ดินด้วย ชั้นใต้ดินนี้เจ้าปีศาจนั้นมาบ่อยมาก เจ้าผีกระสือมาบ่อยมาก มา เราลองเดินสำรวจแถวนี้ดูดีกว่านะครับ อาจจะมีของอะไรต้องการ เอ้ย นั่นมัน เมื่อกี้มันเห็นหนู เฮ้ย นี่ห้องอะไรอะ่ะ เหมือนเป็นห้องแอบแฮะ ในนี้มียางรถแล้วก็มีของเก็บของเก่าๆแล้วนี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นที่โรงเผาอะไรสักอย่างแฮะ โอเค อุ้ย นี่ไงถุงเงิน คือตรงนี้อ่ะถุงเงินจะเยอะมากเลยนะ แล้วก็เราต้องดูดีๆนะ ถ้ามีแสงกระพริบหรืออะไรก็ตามนั่นแหละ ปีศาจนั้นอยู่ข้างล่างเราแล้ว ลองสำรวจ เอ้ย นี่มันกรงนี่ คุณต้องหากุญแจ อุ้ย ถุงเงินตั้ง4กว่าอัน เยอะมาก โอ้โห หนูเยอะจังเลยแฮะ โอ้ย ฟวยละ มันมาข้างล่างครับทุกคน อย่างนี้เรายืนดูตรงนี้ก่อนนะ เพราะมันมาตรงไหนเราไม่รู้เลย เอ้ย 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 เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย เสียงใกล้มาก โห โคตรหลอน ยังหลอนน่ะ ดูสิ เออ โห ผีกลับขึ้นไปข้างบนแล้วครับ โอ้ย ดีนะที่มันไม่ได้มาตรงนี้ ถ้ามาตรงนี้นี่เราซวยเลยอะเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวจริงๆเลย อ่ะ รีบเก็บก่อน โอ้ น่ากลัว น่ากลัว ตอนนี้เราเก็บได้12อันแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ อุ้ย แป๊บหนึ่ง มันลงมาข้างล่าง โอ้โห มันลงมาที่สูงสุด มันลงมาแล้ว ตอนนี้มันทำอะไรอยู่ ตอนนี้มันไปไหน เปิดวิ่ง วิ่งแล้วเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง มันตามมาแล้ว มันตามมา วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตอนนี้ผมไม่สนแล้ว ผมไปตรงไหนก็ได้ โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็ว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 เอ้ย ตอนนี้มันอยู่ชั้น3โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ห้องไหนไม่รู้เนี่ย อย่างหลอนน่ะ โอเค ตรงนี้เหมือนมีถุงเงินเพิ่ม เอ๊ะ ในนี้เหมือนมีสมุดอะไรสักอย่าง กดปั๊บ ทำการอ่านก่อน รู้สึกอึดอัดจัง ฉันแทบหายใจไม่ออกเลย หนังสือพวกนี้ดูแปลกๆ มันเหมือนกับว่ามีพิธีกรรมบางอย่างเคยเกิดขึ้น ไม่อยู่แล้วเพราะว่าแสงสะท้อนไม่มี แล้วก็ไม่มีอะไรสั่นกระเทือน อู้ ได้เงินมาแล้ว15กว่าอัน โอ้โห ผมจะได้เก็บเงินครบแล้ว ตรงนี้ไม่มีของอะไรใช่ไหม ตอนนี้ต้องการดวงตาปีศาจมาก ผมไม่มีเลยเนี่ย โอเค อยู่ห่างจากบันได เจอแล้ว ดวงตาปีศาจ โอเค ไปห้องนี้ก่อน นี่คือห้องน้ำใช่ไหม เจ็บ โอ้โห เงินถุงเงินอยู่โถส้วม แบบนี้มันไม่ติดขี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นถุง เป็นกล่องพยาบาล ชุดปฐมพยาบาลระดับโรงพยาบาล มันเป็นมาตรฐานสำหรับห้องตรวจของโรงพยาบาล ผิดปกติสำหรับห้องครัวเรือน ฮะ เหมือนมีอะไรให้อ่านหลายอย่างไงก็สนุกนะ โอ้ นี่เป็นห้องปริ้นกระดาษ โอเค เราเปิดดูก่อนว่ามีอะไรไหม เอ๊ะ เหมือนมีกระดาษเลยชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง อ๋อ รู้แล้ว มันเป็นกระดาษไอ้นี่ เป็นกระดาษแผนที่ใช่ปะ ที่เราเดิน พอเราเดินมาตรงไหนปั๊บ มันให้กระดาษหนึ่งแผ่น พอให้หนึ่งแผ่นปั๊บก็จะเขียนเป็นวงไปเลย แล้วพวกนี้ เอ้ย เฮ้ย เรากดอะไรได้ กดได้สองอย่าง ไหนขอเราลองอ่าน มีอะไรอีกนะ ขอดูก่อนนะ เอ้า โอ้โห มีหลายอย่างมากให้เราอ่าน นี่ไง เรามีบางอย่างไม่ได้อ่านนะ ที่เราอ่านอยู่อะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เรา อันที่หนึ่งอ่านไปแล้ว อันที่สองอ่านไปแล้ว อันที่สามล่ะ ตอนนี้มันเป็นโชคร้ายของเจ้าแล้ว รูปภาพของชายคนหนึ่งเขียนว่า ตอนนี้มันเป็นโชคร้ายของเจ้าแล้ว เจ้าวิญญาณที่น่าสงสาร หมายถึงกระสือเหรอ บางอย่างผิดปกติไปจริงๆ นี่ไม่เคยดีเลย ยิ่งก้าวลึกเข้าไป ยิ่งก้าวลึกเข้าไป ยิ่งยากที่จะก้าวต่อไป แต่ฉันต้องผ่านไปหามันไปให้ได้ อันนี้ล่ะ เขากำลังพูดอะไร โชคร้ายหรือ หรือเขาหมายความว่ามันคือปีศาจที่ฉันเห็นเรื่อยๆ หรือนี่หรือ นี่มันบ้าอะไรกัน ฉันต้องกำจัดคำสาปนี้ออกไปให้ได้ อีกข้อความหนึ่งคำสาปหรือ มีข้อความอยู่ตรงนี้ ชายคนนี้พยายามทำลายคำสาปนี้ ให้พ้นจากครอบครัวของเขา ครอบครัวนี่คนรวยเหรอ มีดวงวิญญาณกำลังตามหัวฉัน ตามตัวฉัน ฉันพอจะเข้าใจแล้ว ปีศาจตนนี้มันตามหลอกหลอนฉัน ตามหาฉันได้เหมือนมันได้กลิ่นฉัน ฉันควรจะวิ่งไหม วิ่งไม่ได้ คำสาปมันติดตัวฉัน ติดตามตัวฉัน การวิ่งหนีไม่ช่วยอะไร คำสาปนี้มัน จะยังคงติดตามฉัน ฉันต้องกำจัดมัน แต่ยังไง รูปภาพหรือคือกุญแจ ฉันต้องการส่งต่อคำสาปไปที่มัน รูปภาพไง ถ้าชายคนนั้นสามารถขังคำสาปไว้ในรูปภาพได้ ฉันก็ต้องทำได้ แต่ทำยังไงล่ะ ถ้าอยากแก้ไขเรื่องนี้ต้องไปให้ลึกกว่าเดิม ทางเดียวที่จะกำจัดมันคือต้องไปให้ลึกยิ่งกว่าเดิม ข้อความพวกนั้นบอกใช้อะไรบางอย่าง อ๋อ ก็อ่านสนุกอยู่นะ แล้วนี่ล่ะ ขวดนี้ดูน่าขนลุก ฉันเห็นขวดแบบนี้ในโรงพยาบาลหลายแห่ง น่าสงสัยว่านะ ว่าทำไมใส่อะไรลงไป โอเค นี่ไง นี่ไงยาเบื่อหนู ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนหนูอยู่ในเขาวงกต อ๋อ นี่กระเป๋าที่เราไปเก็บมาในห้องนั้นน่ะ กระดาษหลายใบในนี้ กระดาษบันทึกเต็มไปหมด ดูแล้วน่ากลัวมาก เหมือนกับว่าเคยมีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้น ว่าเราได้เก็บได้ตั้ง 19 กว่าอัน แล้วถ้าเราเก็บครบผมว่าอยากหาสมุดอะไรเพิ่มเติมหน่อยเพื่อจะได้อ่านนะครับ โอ้ ประตูนี้ เหมือนเป็นประตูห้องรับแขกแฮะ โอเค เรารื้อของก่อนเลย โอเค เราได้ถุงเงินครบแล้วครับผม อันนี้ล่ะ โอ้ย อย่าเปิด อย่าเปิด เดี๋ยวเจ้ากระสือมันรู้ แถวนี้คงมีของให้เราเก็บให้เราเช็คไหม สงสัยไม่มีมั้ง ตรงนี้ล่ะ โอ้ โอเค มีเก๊ะ หลายเก๊ะ ในนี้มีถุงเงิน อ๋อ กุญแจทางใต้ดินผมไม่ไปดีกว่า เพราะมันมีแค่ถุงเงินอย่างเดียว ผมได้เงินมาครบแล้ว โอเค ดวงตาปีศาจ เหมือนรูปภาพนี้เหมือนเขา ไหนเราลองกดอันหลายๆอันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอ่าน ผมต้องไปอีกห้องหนึ่ง ไอห้องที่เราผ่านมาครับ โอ้ยผีมา อ้ายอุ้ยรีบเลย โอเคมา เรามาอ่านกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค รูปแรกเป็นรูปของผู้ชาย เขาดูท่าทางเหนื่อยล้าและหวาดกลัว หัวหน้าครอบครัวแน่นอน แต่ดูแล้วเหมือนมีแต่ความเศร้าหมอง อ๋อ นี่คือผู้ชายเป็นพ่อ ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้คือจะเป็นแม่ใช่ไหม เป็นแม่ เธอดูอ่อนแอ เธอดูอ่อนแรง โอเค อ่อนแรง ไม่แปลกใจที่เธอดูเหนื่อย ก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่กับคนพวกนี้สิ อันนี้ล่ะ เหมือนเป็น ลูกสาวคนโต เธอดูกังวลนะ เหมือนว่าเธอรับรู้บางอย่าง แค่มองรูปยังรู้สึกได้เลย อันนี้เป็นลูกคนเล็ก เธอยังเด็กและยัง คงมีความสุข ขอให้เธอเป็นแบบนั้น แต่ฉันติดใจอะไรบางอย่าง อันนี้เป็นคำพูดของเจ้ากระสือนะครับไหนลองอ่านดูสิ คุณไม่เคยกลับมา คุณเคยสัญญาไว้ นั่นอะไรน่ะ นั่นเสียงใคร อันนี้คือเสียงเราเองใช่ปะ อันนี้นี่เนี่ย เขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆ ไม่ เป็นไปไม่ได้ นั่นเธอจริงๆเหรอ อันนี้นี่ล่ะ เปลวไฟยังคงแผดเผา ยังคงเจ็บปวด ไม่ ปล่อยผมไปเถอะ ผมขอโทษ เหมือนมีปริศนาเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ย ดูสิ โอ้โห นี่ยังไม่ไปไหนอีกเหรอเนี่ย ยังอยู่ในห้องนี่อีกเหรอ โอ้ คือแบบกว่าจะไปนะ โอเค เราไปห้องนี้กันดีกว่าครับ เฮ้ย ห้องนี้เหมือนเป็นห้องทำพิธีอะไรสักอย่าง ห้องลับเหรอ มีโคมไฟติดไว้ แล้วมีใยแมงมุม มีไฟติดไว้ แล้วก็มีเงินกับเชือก แล้วก็มีเทียน เอ้ย ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ นี่เนี่ย เอาออกซะ เปิดดูซิเอ้ย อันนี้คือจะเป็นรหัส puzzle หรือว่าอะไร เดี๋ยวเปิดดูซิ มันดูเหมือนภาพวาดของเด็ก ฉันสงสัยว่า มันจะมีอะไรมากกว่าที่เห็น บางที่อาจจะเป็นรูปคน อันนี้เหรอ ให้เราเรียงรูปตามรูป อ๋อ รูปนั่นเหรอ รูปที่เป็นรูป ผัว มีรูปพ่อ ลูก แล้วก็ลูกคนเล็ก ลูกคนโตเหรอ โอเค อันดับแรกคือลูกคนเล็ก 2 พ่อ 3 ลูกคนโต 4 รูปแม่ อันดับแรกคือรูปลูก แล้วก็พ่อ แล้วก็ ลูกคนโตกับแม่ เฮ้ย ห้องลับ เปิดดูสิ อุ้ย เป็นห้องของเด็ก แล้วสมุดมีอะไรอ่านไหม เหมือนว่าจะมีอะไรให้เราอ่านนะ มีไหมนะ เหมือนว่ามีหรือเปล่า เอ้ย ไอ้นี่อะไรอะ รหัสเลข4หลักเหรอ เอาละ ฉันมีตัวเลขอยู่ แต่ต้องเอาไปใช้ตรงไหนล่ะ เอ๊ะ ผมเอามาทำไมนะ นี่ เอ้ย นี่ไง กุญแจ กุญแจดอกเก่ามันหนักมาก กุญแจดอกนี้สามารถใช้ได้กับประตู สักบานในบ้านนี้ มันดูเก่ามาก เอ้ย มีเครื่องโยกด้วย และมีตู้ เป็นตู้ว่า เอ้ย เลือด มีที่นอน2ห้อง แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็น กล่องเสียงเพลง อ๋อ ไป เดี๋ยวเราจะต้องรีบออกจากที่นี่กันปะ โอ้โห เป็นเพราะผมกดกล่องเสียงเพลงเหรอ กระสือมาแล้ว โอเคดวงตาปีศาจไอ้นี่ล่ะ รูป อันนี้เป็นรูปอะไร รูปภาพบ้านหลังนี้หรือ บางอย่างดูแปลกๆไปเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ผู้คนพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ที่นี่ เหมือนว่าจะมีแฟ้มเอกสารอันนึงนะครับ นี่ล่ะ เอกสารเรื่องยา บางครั้งพวกเขาจะให้สิ่งนี้กับคุณตอนออกจากโรงพยาบาล อ๋อ ก็ต้องเป็นพวกใบเอกสาร เอ้ย เสียงโทรศัพท์ เสียงใครโทรมาอยู่ตรงไหน โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในชั้นใต้ดินนะครับ เมื่อกี้ผมเกิดกดออกไปยันเมนูหลักนะครับ โอ้โห คือแบบต้องเล่นนานมากเลยนะ คือแบบเล่นนานมากกว่าจะเอาชีวิตรอดได้อะ โอเค ตอนนี้คือเราต้องรอให้ผีกระสือนั้นลงมาข้างล่างหรือว่าไปข้างบนนะครับ อย่างนี้แหละ ตอนนี้ครับโอกาสทองแล้ว ผมไม่รีบวิ่งไปยันข้างบนเลย เร็วๆๆๆๆชั้นสอง ชั้นสอง โอเค ตรงนี้แหละ จึ๊บ เปิดประตู นี่คือ ไม่นะ ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี้ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอ ที่ร้องเรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไป ติดตามชมได้ <sighs> ในที่สุดก็เล่นจบแล้วผมก็ไปเก็บหนังสือพิมพ์มาครบเลยนะ ปกติผมเล่นไม่เคยครบนะ มันเหมือนผมมีอะไรที่ไม่ได้อ่านบ้างนี่ไง ผีกระสือนี่ไง ไม่นะ ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี้ แต่ทำไมผมอยู่ที่นี่เห็นเธอล่ะ เนี่ย อันนี้นะที่ผมเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้เนี่ย มีอะไรอีกนะที่ผมไม่ได้อ่าน น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละ อันนี้ไง ฉันรักคุณ แต่คุณฆ่าฉัน ผมก็รักคุณเหมือนกัน โอเค โอเคฮะ ซึ่งจบไปแล้วนะครับสำหรับเกมสยองขวัญของ DDI นะครับ แต่ว่ามีอยู่หลายด่าน มีเล่นบท มีหลายบทเลยนะ อันนี้คือบทที่1 บทที่2 บทที่3 บทที่4 บทฮะ เห็นไหม มีหลายบทมากเลยครับทุกคนนะโยขอตัวก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากใครชอบเกมนี้ หากใครชอบเกมสยองขวัญเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ เดี๋ยวโยก็จะมาต่อกันในเกมบทที่2ได้เลยนะครับผม โยขอตัวก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ